สวัสดีครับ ผมชื่อทอง เป็นพนักงานที่นี่แหละ บริษัทซูซานแฟชั่น ผมมีเรื่องจะเล่าในบริษัทของผมให้พวกคุณฟัง เนี่ยเพื่อนผมชื่อภูมิ แต่ใครก็เรียกว่าบัก ไม่รู้ทำไม ส่วนเนี่ยชื่อเจนนี่เขากินได้ตลอดเวลา ดูดิ เอาอีกละ นั่นไง และคนสุดท้ายชื่อปัด นางเนียบสุดในทีมและ ถ้าไม่มีเขาเท่ากับเละ เออ เกือบลืม ทีเด็ดเลยคนนี้ บอส แม่งจะเคี่ยวอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ในทุกๆวัน บริษัทของเราก็ทำงานกันปกติ สนุกสนานเฮฮา ยิ้มหัวเราะอย่างกับครอบครัว แต่แล้วมันก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นในบริษัท
สวัสดีครับพนักงานทุกคน วันนี้ผมมีงานเร่งด่วนมาให้พวกคุณ บริษัทคู่ค้าของเรา องค์การฟีฟ่าต้องการให้เราออกแบบเสื้อกีฬา งานนี้ผมไม่รีบนะครับ แต่ขอภายในอาทิตย์นี้
ไม่เร่งเชียอะไร เอาอาทิตย์นี้ ภายในอาทิตย์นี้เลยเหรอครับ คิดว่างานมันเยอะมากเลยนะครับ ผมว่าต้องใช้เวลานานกว่านี้นะครับ
พวกคุณไปแล้ว ผมอาจจะต้องรบกวนวันหยุดพวกคุณด้วยนะครับ ผมอยากให้งานออกมาดี ผมฝากด้วยนะครับ
บ้าเอ้ย สั่งมาแค่อาทิตย์เดียว ใครแม่งจะไปทำทันวะ บอสแม่งบ้าปะวะ
งานก็เยอะ เงินก็น้อย โบนัสก็ไม่มี โอทีก็ไม่ได้ สงสัยกูต้องประท้วงแล้วมั้งเนี่ย
งั้นเราไปประท้วงกันดีกว่า
ประท้วงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีปัญหาอยากจะมาปรึกษาพวกคุณครับ ตอนนี้พนักงานบริษัทของเราไม่พอใจที่พวกเราไม่จ่าย OT และโบนัสครับ ผมควรทำยังไงดี
ผมคิดว่าปัญหานี้ผมได้ปรึกษากับผู้ช่วยของผมแล้วผมคิดว่าท่านน่าจะจ่ายโบนัสแล้วก็โอทีตามที่พนักงานเรียกร้องครับเพราะว่าตามกฎหมายแล้วพวกเขาควรจะได้กับงานหนักที่พวกเขาทำผมมองว่ามันสมควรแล้วครับที่พวกเขาจะได้แต่ท่านก็เลิกเที่ยวได้แล้วนะครับเงินบริษัทจะได้ไม่หมดทุกอาทิตย์เลยนะเราเนี่ยแหม
ใช่เลย
เดี๋ยวผมจะ เรียกประชุมพนักงานทุกคน บ่ายวันนี้ครับ ผมขอบคุณคุณนะครับที่ให้คำปรึกษา ผมจะเลิกเที่ยวแล้วครับ ผมได้ประชุมกับบอร์ดบริหารแล้ว ผมขอโทษพวกคุณด้วยนะครับที่ไม่ได้จ่าย OT และโบนัส ตามที่คุณต้องการนะครับและงานนี้ผมจะขยายเวลาให้พวกคุณ พวกคุณจะได้ไม่กดดัน ตั้งใจทำงานกันนะครับ ผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับ เรื่องราวของผม มีสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นเรื่องธรรมดา ขอให้คุณเข้าใจว่า ทุกปัญหามีทางออก ถ้าไม่มีทางออกก็ให้ออกทางเข้า ขอบคุณครับ
สันติวิธีแบ่งเป็น2ลักษณะนะครับ คือสันติวิธีในการต่อสู้หรือเรียกร้อง และสันติวิธีในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง โดยวิธีแรกสันติวิธีในการต่อสู้หรือเรียกร้อง หมายถึงการที่เราไม่พอใจหรือไม่เห็นพ้องกับการตัดสินใจ การดำเนินการของผู้มีอำนาจ เราก็อาจต่อสู้เรียกร้องโดยวิธีการที่ไม่ใช้ความรุนแรง เช่น ยื่นหนังสือขอเข้าพบหรือชุมนุมเพื่อแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วย เห็นต่างจากผู้มีอำนาจอย่างสงบอย่างสันติไม่มีอาวุธการต่อสู้ด้วยการดื้อแพ่ง ส่วนวิธีที่2นะครับสันติวิธีในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง คือกระบวนการแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติ นั่นคือเมื่อเกิดความขัดแย้งหรือข้อพิพาทต้องหาทางออกโดยไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งมีหลากหลายวิธีให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ เช่น การเจรจาต่อรอง การประชุมเชิงปฏิบัติการ การแทรกแซงโดยบุคคลที่3รูปแบบต่างๆ กระบวนการกลุ่มและสันติวิธีครับ